ผมจะไปถอยโตโยต้ายาริสเอทีป้ายแดงมาเป็นอาชีพเสริม มันจะดีไหมครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะเพื่อนๆถามเข้ามาอย่างนี้ครับว่าป๋าครับ ผมจะไปถอยโตโยต้าอัลติส ไม่ใช่อัลติสติโตโยต้ายาริสเอทีฟผมจะไปถอยโตโยต้ายาริสเอทีป้ายแดงมาขับ Bolt ขับ Grab ขับ Maxim ทาดารับงานผ่านแอปมาว่าง่ายเป็นอาชีพเสริม มันจะดีไหมครับ เพื่อนๆว่าดีไหม comment บอกมั้ง ใครคิดว่าดีอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยใครคิดว่าไม่ดีอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยขออย่างเดียวสุภาพสุภาพมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ทักษะกันให้กับเพื่อนๆที่กำลังเขาเรียกว่าไง ที่กำลังสนใจที่กำลังอยากจะมีอาชีพเสริม เพื่อนท่านนี้ของเราเนี่ยบอกว่าอยากถอยรถป้ายแดง เอามาขับรับงานผ่านแอปเป็นอาชีพเสริมเนื่องจากมีงานประจำอยู่แล้วมันจะได้ไหมมันจะไหวไหมก็ต้องเท้าความอย่างนี้ครับก็ต้องมาดูที่ว่าไออาชีพรับงานผ่านแอปขับรถรับงานผ่านแอปขับรถรับจ้างเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย มันยังน่าสนใจไหม ถ้าเป็นในส่วนของอาชีพเสริมเน้นนะครับวันนี้คุยเรื่องอาชีพเสริมนะ ถ้าเป็นอาชีพเสริม เพื่อนว่าไง ในส่วนตัวในมุมมองของผมนะครับมุมมองของผมนะ มันก็พอได้นะแต่อย่าไปคาดหวังว่าจะมีรายได้เหลือต่อวันมากมาย เอาเป็นว่าถ้าขับเป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงาน5 โมงเย็น ขับจนถึงสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเข้าบ้าน ให้เหลือสักหักค่าน้ำมันแล้วหักค่าใช้จ่ายหักค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยให้เหลือเงินเข้าบ้านสัก300 500เป็นอาชีพเสริมเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย มีโอกาสได้ไม่ได้คาดหวังรายได้มากมายนักมันพอได้ เพราะว่าเป็นอาชีพเสริมมีงานประจำอยู่แล้วเช้าต้องตื่นไปทำงานประจำไอ้แบบนี้ผมบอกเลยครับว่าพอได้แต่ก็ต้องมีวินัยในการขับมีทักษะมีประสบการณ์เรื่องทักษะประสบการณ์ไม่ต้องซีเรียสผมบอกเลยไม่มีใครเป็นมาก่อนไม่มีใครเก่งมาก่อน เราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆทักษะมันจะเกิดขึ้นเองประสบการณ์มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นและเราจะได้เรียนรู้ลักษณะหน้างานไปเอง ลูกค้านั่นแหละคือครูสอนเราที่แท้ทรูเพราะว่าอะไรบางวันจะเจอลูกค้าที่แบบเฮ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอวะอ่ะเราก็มีบทเรียนแล้ว จากการที่เราเจอเรื่องแปลกๆกับพฤติกรรมลูกค้าเห็นไหมแล้วมาดูช่องเดี๋ยวป๋าพาไปก็แชร์ให้ฟังอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวครับว่าเราไม่เก่งเราไม่เป็นพอขับไปพอทำไปทำไปเดี๋ยวเราก็เก่ง เก่งในที่นี้เนี่ยไม่ต้องเก่งกว่าใครครับเราเก่งขึ้นจากวันแรกๆของเราเองก็ถือว่าเก่งแล้ว สรุปแล้วเนี่ย ถ้าเอาป้ายแดง คืออยากขับรถป้ายแดงแล้ว อยากเปลี่ยนรถไปง่ายแต่ว่ามีงานประจำมีอยู่แล้วพอซื้อมาแล้วแล้วจะเอามาขับเป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงานขับวันหยุด มันได้ไหมผมบอกได้เลยครับว่าได้ แต่มันมีแต่นะ แน่นอนครับ ถ้าซื้อมาในลักษณะแบบนี้ซื้อรถมา Toyota Yaris Ativ น่าใช้นะ ประหยัดน้ำมันด้วย ถ้าเอามาวิ่งรับจ้างว่างั้นเถอะ เรื่องของเชื้อเพลิง ถ้าไม่ติดแก๊สก็จะหนักหน่อย ผมบอกได้เลยหนักหน่อยคำว่าหนักหน่อยในที่นี้ก็คือ หาได้1,000เติมแก๊สกับค่าคอมมิชชั่นที่แอปมันหักเนี่ย มันก็โดนไปเยอะนะ มันอาจจะทำให้เราเหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลงกว่าคนที่เขาติดแก๊ส กว่าเพื่อนๆที่เขาใช้รถไฟฟ้าเห็นไหมทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเราแล้วว่า ถ้าซื้อป้ายแดงมาแล้วเราจะติดแก๊สไหมล่ะ หลายท่านก็บอกโอ้ไม่เอารถใหม่ๆป้ายแดงหรือติดแก๊ส ปกติมันก็ไม่ได้กินน้ำมันนะ Toyota Yaris Ativ ไม่กินน้ำมันครับ แต่พอเอามาวิ่งรับจ้างแล้ว ค่าน้ำมันมันคือต้นทุนของเราไง ก็ต้องคำนึงข้อนี้ก่อน ถามผมถ้าเป็นผม ถ้าผมถอยออกมา ป้ายแดงเลย Yaris Ativ เลย ผมติดแก๊สไหมส่วนตัวผมนะผมติด ถ้าคิดว่าจะเอามาวิ่งเป็นอาชีพเสริม เพราะว่าลงทุนติดแก๊สได้สัก20,000กว่าบาท 2-3 หมื่น ขับไปทำงาน ขับหาเงินวิ่งรถรับจ้างผ่านแอปด้วย ค่าแก๊สมันถูกกว่าค่าน้ำมันพอสมควรเลย เกือบครึ่งอ่ะตีสักครึ่งครึ่ง let's say ว่าครึ่งครึ่งประหยัดกว่าครึ่งครึ่งมันทำให้เราเหลือเงินมากขึ้นจากการวิ่งเป็นอาชีพเสริม ต้นทุนที่เราขับรถไปทำงานที่จะต้องเติมน้ำมันวันละ200 300มันก็ถูกลงด้วยเห็นไหมมันก็น่าสนใจนะ แต่ว่าต้องคอยเขาเรียกว่ายังไงครับ ก็ต้องคอยระวังนิดนึงใช้คำว่าระวังกันแล้วกันเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกแอปเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขากำหนดบังคับว่าคนที่จะมาวิ่งรับจ้างผ่านแอปเนี่ยต้องเอารถไปจดรย18นะเป็นรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะ สังเกตดูปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเข้าไปส่งลูกค้าตามสถานีขนส่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางบกก็เถอะ ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆเจ้าหน้าที่เราคอยตรวจตาตรวจจับปรับกันอยู่เรื่อยอันแน่นอนครับพี่ๆก็ทำถูกแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็คืออาจจะโดนปรับ พอโดนปรับแล้วอาจจะท้อแท้หน่อยโอ้โหนี่เพิ่งจะวิ่งรถที่700โดนปรับไป 2,000 แล้วว่ะอ่ะทำไงได้ก็มันยังผิดกฎหมายอยู่แต่ไอการที่จะเอารถไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องตามกฎหมายเลยเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าคิดจะทำเป็นอาชีพหลักเน้นหลักควรจะไปจดนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยุ่งยากและมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะขึ้นพอสมควรสูงเอาไว้ง่ายในการเบิกเล่มไฟแนนซ์มาจดในการทำประกันชั้นหนึ่งหายนะจริงๆชั้นหนึ่งไม่หายนะแต่ว่าไปทำชั้นหนึ่งแบบรถรับจ้างสาธารณะเนี่ยเบี้ยประกันมันจะแบบทวีคูณเลยจากประกันชั้นหนึ่งส่วนบุคคลเนี่ยคนละเรื่องคนละเรทเลยแพงกว่า 2-3 เท่าอ่ะจากปีละ 12,000 20,000 กลายเป็นปีละถ้าเป็นชั้นหนึ่งแบบสาธารณะนะโอ้โหปีละ 40,000 อย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจทีนี้เนี่ยถ้าเราเอามาขับเป็นอาชีพเสริมรถเรายังไม่ได้เอาไปจดเป็นรถรับจ้างก็ขับไปเรื่อยๆจนกว่าทางแอปเขาจะไม่ให้เราขับจนกว่ากฎหมายเขาจะเข้มงวด 100% ว่ารถที่ยังไม่จดห้าม ห้ามแอป จ่ายงาน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าคิดว่าจะเอามาวิ่งเป็นอาชีพเสริมยังวิ่งได้ครับ เรื่องเดียวเลยคืออย่าไปคาดหวังรายได้จากการทำเป็นอาชีพเสริมของเราเนื่องจากชั่วโมงงานเรา ไม่ได้มากมายเหมือนคนที่เขาทำ full time ใช่ไหมโอเควันเสาร์อาทิตย์อาจจะเต็มวัน ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำเป็นอาชีพเสริม ให้เหลือสักคาดหวังให้มันเหลือรายได้สักวันละ300 500อย่างเงี้ยโอเคนะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากบอกได้เลยครับไม่ยากเพื่อนๆคิดเห็นว่าไง หรือถ้าเอาเป็นรถมือสองเพื่อนท่านนี้ที่ถามมาถามว่า หรือจะเอาเป็นรถมือสองดีป๋าระหว่างป้ายแดงกับมือสองหรือจะเอามือสองดี เพราะมือสองก็ถูกลง ก็แล้วแต่สะดวก ไอการเอารถมือสองเนี่ยแน่นอนครับมันถูกกว่าป้ายแดงเยอะเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยราคารถมือสองราคาลงมากถูกลงกว่าโอ้โห กระแสรถไฟฟ้ามาตีนะ ราคารถมือสองนี่ถูกมาก ถ้าจะเอามือสองเนี่ยมันก็ดีตรงราคามันถูก กว่าป้ายแดงครึ่งๆอย่างเงี้ย ปีอาจจะสัก3 ปี 4 ปี รถใช้มาแล้ว 3-4 ปี ก็ต้องดูให้ดีครับก็ต้องมาตรวจเช็คก็ต้องคอยมาบำรุงรักษาอาจจะจุกจิกมากกว่าป้ายแดงหน่อยเพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย ก็ถ้าคิดว่ารับเรื่องนี้ได้อ่ะก็โอเค จริงไหม สรุปแล้วถ้าถามผมว่า ถ้าทำเป็นอาชีพเสริม ดีไหมป๋าดีครับ การทำอาชีพเสริมดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องระลึกไว้สิ่งที่เราต้องคำนึงไว้คือ คำว่าอาชีพเสริมอย่าไปคาดหวังรายได้มันเยอะ แล้วมันจะได้ไม่เครียด บางคนบอกโอ้ยผมทำเป็นอาชีพเสริมแต่ผมตั้งเป้าว่าอาชีพเสริมต้องเหลือวันละพันโอ้โห มันเป็นไปได้นะแต่คุณเลิกงาน5 โมง จะให้เหลือวันละพันเนี่ย คุณขับกันค่อนคืนเลยนะพรุ่งนี้เช้าไปทำงานไหวไหมล่ะ บางคนบอกไหวป่ะไหวทุกวันไหมล่ะบางคนก็ยังบอกทุกวันก็ไหวป่ะอ่ะแล้วแต่เลย <laughs> พูดไม่ได้แซ่นะยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเราคาดหวังรายได้จากอาชีพเสริมการขับเป็นอาชีพเสริม ไม่ได้คาดหวังรายได้มากนัก300 500อย่างที่ผมบอกเนี่ยโอกาสได้เนี่ยมันค่อนข้าง ง่ายด้วยใช้คำนี้ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่มันโอกาสได้อยู่แล้วล่ะอาจจะเลิกงาน5 โมงขับถึง3 4 5 ทุ่ม ก่อนเที่ยงคืนแล้วเหลือ300หักค่าน้ำมันแล้วค่าแก๊สแล้วเข้าบ้านเหลือ300 500เป็นไปได้ ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะครับว่า หนึ่งมีความสนใจ ในอาชีพนั้นๆจริงไหมตั้งใจไหม ชอบขับรถไหมรับมือได้กับความปวดหัววุ่นวายที่จะต้องเจอกับผู้โดยสารไหมอย่าลืมนะ เพื่อนท่านนี้บอกว่าจะมาขับเป็นอาชีพเสริมแปลว่าขับหลังเลิกงานวิ่งช่วงกลางคืนช่วงกลางคืนเนี่ยสิ่งที่จะเจอก็มีอยู่ 2-3 เรื่อง หนึ่งคนเมา เตรียมตัวรับมือกับคนเมาครับแน่นอนซื้อรถมาใหม่ป้ายแดงเลย ทุกคนรักรถทุกคนห่วงรถครับซื้อรถมาใหม่ป้ายแดงขับกลางคืนด้วยแน่นอนเจอคนเมาอย่างที่บอกหลายๆคนเจอมาแล้วอ้วกใส่รถทิ้งขยะลงพื้นทำรถเลอะเทอะ ก็เตรียมผ้าเตรียมถุงเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดเบื้องต้น เอาไว้เช็ดเบาะเช็ดนู่นนี่นั่น ผ้ายางปูพื้น เอาแบบเป็นถาดนะเพราะบางทีพวก เคยเห็นไหมพวกเป็นรับจากร้านเหล้าแล้วพวกจะต้องถือขวดเหล้าขวดเบียร์แก้วเหล้าเนี่ยขโมยร้านมาไว้ไงถือขึ้นมาบนรถด้วยห้ามก็ไม่ฟัง แล้วมันก็ทำหกบนรถ โอกาสที่จะเจอปัญหาแบบนี้ เจอแน่ ก็เตรียมตัวรับมือไว้ บางคนอาจจะขึ้นมาแล้วเจอคนเมาไม่ได้ทำเลอะแต่พูดจายียวนกวนประสาทก็ต้องเตรียมตัวรับมือแน่นอนครับเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงมาขับรถรับจ้างแล้ว ปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่คู่กันเจอแน่ผมมาเจอเรื่อยเมื่อก่อนนะตอนสมัยขับอยู่นะโอ้โหเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ปวดหัว แต่ก็ต้องระลึกไว้ทำใจช่างหัวมันช่างหัวบิดาเขาเดี๋ยวเขาก็ลงแล้ว ที่สำคัญเลยคือจ่ายตังค์แล้วกันเอาให้เรื่องจ่ายตังค์ก็เตรียมใจเจอกับการเบี้ยวค่ารถเลยนะอย่าไปไว้ใจอย่าไปบอกโอ้ยรับงานผ่านแอปมันไม่เบี้ยวหรอกเจอมาแล้วครับผมก็เจอ ลูกค้าชำระเป็นเงินสดไอ้ชำระเครดิตไม่เป็นไรเนี่ยลูกค้าชำระเป็นเงินสดปั๊บพอถึงที่พี่หนูไม่มีตังค์อ้าว โอ้โหให้กูมาส่งตั้งไกลไม่มีตังค์ตอบง่ายๆแล้วอย่าไปถามหาความช่วยเหลือจากแอปนะ แอปแอร์เขาไม่ช่วยเลยนะเขาบอกว่าช่วยนู่นนี่นั่นไม่เคยได้ช่วยเลยแต่บางคนบอกให้ช่วยป่าเขาช่วยเขาชดเชยให้ ถือว่าคุณแต้มบุญสูงผมคนหนึ่งไม่เห็นมันช่วยเลยทั้งที่ทำคลิปให้เขาต้องเยอะนะ ไม่เห็นจะติดต่อมาให้ความช่วยเหลือเลยเวลาโดนเบี้ยวค่ารถ ก็เล่าให้ฟังถึงปัญหาที่อาจจะต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ อาชีพเสริมอาชีพหลักเหมือนกันหมดปัญหาเนี่ยเจอแน่ สรุป น่าสนใจไหมถ้าซื้อป้ายแดงมาขับเป็นอาชีพเสริม ก็ถ้าคิดว่าเงินเดือน ไหวกับการซื้อป้ายแดง แล้วมาหารายได้เพิ่มจากอาชีพเสริมด้วยการขับรถ ก็ได้อยู่ วันละ300วันละ500เหลือนะครับ ขับหลังเลิกงานถึง4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่โดยประมาณบางวันอาจจะได้ไวหน่อยบางวันอาจจะได้ช้าหน่อยก็แล้วแต่วัน มันมีวันเฮงวันไม่เฮงแต่ถ้าขยันตั้งต้นยังไงก็พอได้ ทักษะประสบการณ์เรียนรู้เอาทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็คล่อง สรุป ก็พอได้ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตัวเราเองและชั่งน้ำหนักให้ดีครับว่า ไหวไหมสุขภาพร่างกายทำงานวันละ10 กว่าชั่วโมงไหวไหมล่ะกลางวันทำงานประจำกลางคืนขับพาร์ทไทม์ขับรถอีก หลายคนทำอย่างนั้น หลายคนบอกสนุกแต่ก็หลายคนบอกไม่มันเลย มันก็แล้วแต่ความชอบความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็น guideline ให้ประมาณนี้ประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆ ฝากหน่อย คนไหนมีมุมมองแบบไหนเพื่อนๆมีมุมมองแบบไหนช่วยแชร์ใน comment ให้หน่อย แชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังลังเลที่กำลังสนใจอยากจะมาขับรถเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็เถอะ comment ให้เพื่อนๆหน่อยว่า ดีครับเป็นรายได้เสริมผมขับอยู่ก็พอได้นู่นนี่นั่นอธิบาย ละหรือบางคนบอกว่าโอ้ยอย่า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 หาทำเพราะอะไรเหตุผลขับมาแล้วขาดทุนทุกวันเพราะอะไร แชร์ประสบการณ์ไม่มีถูกไม่มีผิดมุมมองประสบการณ์ของแต่ละคนมีประโยชน์ครับ มีประโยชน์กับเพื่อนๆเพื่อประกอบการตัดสินใจก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยครับกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาเดี๋ยว ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวป๋าเอาเล่าให้ฟัง วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวหาคำถามมาตอบให้อีกนะ เจอกันคลิปหน้าครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป